ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการเนี่ยครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยก็เช่นเคยนะครับวันนี้ทนายอ้อเนี่ยมีหลักกฎหมายดีๆแล้วก็มีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลเนี่ยท่านเคยตัดสินเอาไว้นะครับวันนี้ครับเป็นเรื่องของรถยนต์ชนกันนะครับคดีเนี่ยครับเป็นเรื่องของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 437 นะครับมาตรา 437 เนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับยานพาหนะเนี่ยอันเดินด้วยกำลังเครื่องจักรกลนะครับโดยปกตินะครับรถยนต์เนี่ยเป็นยานพาหนะเนี่ยอันเดินด้วยกำลังเครื่องจักรกลอยู่แล้วคดีเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคดีเนี่ยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา 437 เนี่ยเขาวางหลักเอาไว้ว่าอย่างไรศาลเนี่ยท่านเนี่ยจะวินิจฉัยอย่างไรอะครับคดีเนี่ยครับมีหลักกฎหมายดีๆนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเขาเนี่ยจะวางหลักเอาไว้เลยนะครับมาตรา 420 นะครับผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดี แก่ร่างกายอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นคดีเนี่ยครับนอกจากความรับผิดเพื่อละเมิดแล้วนะครับวันนี้ครับที่ทนายอ้อมานำเรียนนะครับเป็นมาตรา 437 นะครับมาตรา 437 นะครับเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าบุคคลใดครอบครองหรือควบคุมดูแลยานพาหนะอย่างใดๆอันเดินด้วยกำลังเครื่องจักรกลนะครับบุคคลนั้นเนี่ยจะต้องรับผิดเพื่อการเสียหายอันเกิดแต่ยานพาหนะนั้นเว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าการเสียหายนั้นเกิดแต่เหตุสุดวิสัยนะครับหรือเกิดเพราะความผิดของผู้ต้องเสียหายนั่นเองวรรคท้ายนะครับความข้อนี้ให้ใช้บังคับตลอดถึงผู้มีไว้ในครอบครองของตนซึ่งทรัพย์อันเป็นของเกิดอันตรายได้โดยสภาพหรือโดยความมุ่งหมายที่จะใช้หรือโดยอาการกลไกของทรัพย์นั่นเอง คดีเนี่ยครับเราเนี่ยจะมาโฟกัสกันเนี่ยที่มาตรา 437 วรรคแรกคดีเนี่ยครับมีเรื่องของการกำหนดประเด็นข้อพิพาทด้วยนะครับเป็นเรื่องของการชี้2สถานนะครับมาตรา 183 นะครับเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าในวันชี้2สถานให้คู่ความมาศาลและให้ศาลตรวจคำคู่ความและคำแถลงของคู่ความแล้วนำข้ออ้างข้อเถียงที่ปรากฏในคำคู่ความและคำแถลงของคู่ความเนี่ยนะครับเทียบกันดูและสอบถามคู่ความทุกฝ่ายเนี่ยถึงข้ออ้างและข้อเถียงนะครับและพยานหลักฐานเนี่ยที่จะยื่นต่อศาลว่าฝ่ายใดยอมรับหรือโต้แย้ง ข้ออ้างข้อเถียงนั้นอย่างไรนะครับข้อเท็จจริงใดที่คู่ความยอมรับนะครับก็เป็นอันยุติไปตามนั้นส่วนข้อกฎหมายหรือข้อเท็จจริงที่คู่ความฝ่ายหนึ่งเนี่ยยกขึ้นอ้างนะครับแต่คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่รับและเกี่ยวเนื่องโดยตรงนะครับกับประเด็นข้อพิพาทตามที่คู่ความเนี่ยให้ศาลกำหนดไว้เป็นประเด็นข้อพิพาทนะครับและกำหนดให้คู่ความฝ่ายใดเนี่ยนำพยานหลักฐานเนี่ยมาสืบในประเด็นข้อนั้นก่อนหรือหลังได้เรามาดูวรรคสองนะครับในการสอบถามคู่ความตามวรรคหนึ่งคู่ความแต่ละฝ่ายเนี่ยต้องตอบคำถามที่ศาลถามเองหรือถามตามคำขอของคู่ความฝ่ายอื่นนะครับเกี่ยวกับข้อเท็จจริงที่คู่ความฝ่ายอื่นเนี่ยยกขึ้นเป็นข้ออ้างข้อเถียงนะครับและพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยที่คู่ความเนี่ยจะยื่นต่อศาลนะครับถ้าคู่ความฝ่ายใดเนี่ยไม่ตอบคำถามเกี่ยวกับข้อเท็จจริงใดหรือปฏิเสธข้อเท็จจริงใดเนี่ยโดยไม่มีเหตุอันสมควรนะครับให้ถือว่ายอมรับข้อเท็จจริงนั้นแล้วเว้นแต่ว่าคู่ความฝ่ายนั้นนะครับไม่อยู่ในวิสัยเนี่ยที่จะตอบหรือแสดงเหตุผลแห่งการปฏิเสธได้ในขณะนั้นวรรคท้ายนะครับคู่ความเนี่ยมีสิทธิ์คัดค้านว่าประเด็นข้อพิพาทหรือหน้าที่นำสืบที่ศาลกำหนดนั้นน่ะไม่ถูกต้องนะครับโดยแถลงด้วยวาจาต่อศาลในขณะนั้นหรือยื่นคำร้องต่อศาลเนี่ยภายใน7วันนับแต่วันที่ศาลสั่งกำหนดประเด็นข้อพิพาทหรือหน้าที่นำสืบนะครับให้ศาลชี้ขาดคำคัดค้านนั้นก่อนวันสืบพยานนะครับคำชี้ขาดคำคัดค้านดังกล่าวเนี่ยให้อยู่ภายใต้บังคับมาตรา 226 นะครับก็คือคำสั่งระหว่างพิจารณาของปวิแพ่งนะครับคดีเนี่ยครับมีมาตรา 225 นะครับของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับมาตรา 225 ของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายที่จะยกขึ้นอ้างในการยื่นอุทธรณ์นั้นคู่ความเนี่ยจะต้องกล่าวไว้โดยชัดแจ้งในอุทธรณ์และ ต้องเป็นข้อที่ได้ยกขึ้นว่ากันมาแล้วในศาลชั้นต้นนะครับทั้งจะต้องเป็นสาระแก่คดีอันควรที่จะได้รับการวินิจฉัยด้วยวรรคสองนะครับถ้าคู่ความฝ่ายใดเนี่ยมิได้ยกปัญหาข้อใดอันเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชนขึ้นกล่าวในศาลชั้นต้นหรือคู่ความฝ่ายใดเนี่ยไม่สามารถยกปัญหาข้อกฎหมายใดๆเนี่ยขึ้นกล่าวในศาลชั้นต้นเพราะพฤติการเนี่ยไม่เปิดช่องให้กระทำได้หรือเพราะเหตุเป็นเรื่องที่ไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติว่าด้วยกระบวนพิจารณาชั้นอุทธรณ์นะครับคู่ความที่เกี่ยวข้องเนี่ยย่อมมีสิทธิ์ที่จะยกขึ้นอ้างซึ่งปัญหาเช่นว่านั้นได้คดีเนี่ยนะครับมีหลักกฎหมายนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยหลายมาตรานะครับข้อเท็จจริงในคดีนี้เป็นอย่างนี้นะครับข้อที่จำเลยเนี่ยนะครับมิได้ให้การต่อสู้ไว้หรือต่อสู้ไว้แต่ศาลชั้นต้นเนี่ยมิได้กำหนดเป็นประเด็นและจำเลยนะครับมิได้คัดค้านนั้นเป็นข้อที่มิได้ยกขึ้นว่ากล่าวกันมาแล้วในศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์นะครับต้องห้ามฎีกาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งเนี่ยมาตรา 249 โจทก์นะครับฟ้องให้จำเลยที่1เนี่ยรับผิดในฐานะเจ้าของและผู้ครอบครองรถยนต์โดยบรรยายฟ้องว่าจำเลยที่2เนี่ยนะครับเป็นคนขับรถยนต์โดยประมาททำให้โจทก์เสียหาย ถึงแม้ในทางพิจารณานะครับได้ความว่าจำเลยที่1เนี่ยเป็นคนขับก็ไม่ทำให้จำเลยที่1นะครับพ้นจากฐานะจากการเป็นผู้ครอบครองรถเพียงแต่จำเลยที่1เนี่ยเป็นผู้ขับรถอีกฐานะหนึ่งด้วยเท่านั้นนะครับกรณีนะครับไม่ใช่เรื่องที่โจทก์เนี่ยนำสืบไม่สมฟ้องจำเลยที่1นะครับต้องรับผิดใช้ค่าเสียหายการที่กล่าวในอุทธรณ์เพียงว่าค่าเสียหายที่โจทก์นำสืบนะครับและศาลชั้นต้นเนี่ยวินิจฉัยมาสูงเกินไปโดยไม่ได้กล่าวรายละเอียดให้ชัดแจ้งว่าค่าเสียหายรายการใดที่สูงเกินไปเพราะเหตุใดนะครับเป็นการไม่ชอบด้วยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 225 นะครับโจทก์นะครับในคดีนี้เขายื่นฟ้องว่าแบบนี้นะครับว่าโจทก์ที่1เนี่ยเป็นเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนกไก่ททหารรอเรือขีด1800นะครับโดยมีโจทก์ที่2เนี่ยเป็นคนขับและโจทก์ที่3เนี่ยนั่งไปในรถด้วยในขณะเกิดเหตุนะครับ จำเลยที่1นะครับเป็นเจ้าของและผู้ครอบครองรถยนต์คันหมายเลขทะเบียนกไก่ททหารนเนนขีด0308นะครับโดยจำเลยที่2เนี่ยขับรถยนต์คันดังกล่าวเนี่ยครับในขณะเกิดเหตุโดยประมาทเป็นเหตุให้ส่วนท้ายของรถจำเลยที่1เนี่ย เฉี่ยวรถของโจทก์ที่1นะครับ รถของโจทก์ที่1เนี่ยชนราวสะพานนะครับรถโจทก์ที่1เนี่ยเสียหายใช้การไม่ได้นะครับโจทก์ที่2และที่3เนี่ยได้รับบาดเจ็บความเสียหายของโจทก์ที่1เนี่ยเป็นเงินนะครับ 78,000 บาทโจทก์ที่2เนี่ยเป็นเงิน 194,058 บาทนะครับโจทก์ที่3เนี่ยเป็นเงิน 19,506 บาทนะครับขอให้จำเลยทั้งสองเนี่ยร่วมกันรับผิดใช้ค่าเสียหายแก่โจทก์ทั้ง3พร้อมด้วยดอกเบี้ยนะครับนับตั้งแต่วันทำละเมิดก็คือวันที่เกิดเฉี่ยวชนกันเลยนะครับคดีนี้โจทยื่นฟ้องมานะครับจำเลยนะครับเขาให้การในทำนองเดียวกันเลยนะครับว่ารถยนต์คันหมายเลขทะเบียนกไก่ททหารนเนเนี่ยนะครับขีด0308เนี่ยไม่ใช่กรรมสิทธิ์ของจำเลยที่1นะครับแต่เป็นของมารดาจำเลยที่1เหตุชนกันเนี่ยเกิดจากความประมาทของโจทก์ที่2ฝ่ายเดียวนะครับโจทก์ทั้ง3เนี่ยได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อยฟ้องของโจทก์เนี่ยเคลือบคลุมนะครับคดีนี้ครับก็จำเลยเนี่ยเขามาต่อสู้นะครับเขามายื่นคำให้การต่อสู้เลยทีนี้ครับพอศาลเนี่ยนะครับท่านเนี่ย วินิจฉัยจากคำฟ้องคำให้การจากการสืบพยานกันแล้วนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านพิพากษานะครับให้จำเลยที่1นะครับใช้ค่าเสียหายแก่โจทก์ที่1เนี่ยเป็นเงิน 36,000 บาทนะครับโจทก์ที่2เนี่ยเป็นเงิน 161,777 บาทนะครับและโจทก์ที่3เนี่ยเป็นเงิน 16,731 บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยนะครับร้อยละ 7.5 ต่อปีนะครับนับตั้งแต่วันทำละเมิดให้จำเลยที่1เนี่ยใช้ค่าฤชาธรรมเนียมแทนโจทก์ทั้ง3โดยกำหนดค่าทนายความนะครับให้โจทก์ทั้ง3ด้วยนะครับยกฟ้องโจทก์เฉพาะคดีที่เกี่ยวกับจำเลยที่2เอาละครับศาลนะครับก็พิพากษาให้นะครับให้โจทก์เนี่ยที่1เนี่ยก็ได้รับการชดใช้โจทก์ที่2เนี่ยก็ได้รับการชดใช้ด้วยเหมือนกันโจทก์ที่3เนี่ยก็เหมือนกันนะครับโดยพิพากษาเนี่ยให้จำเลยที่1เนี่ยรับผิดนะครับแต่ว่ายกฟ้องเนี่ยจำเลยที่2นะครับจำเลยที่1เนี่ยนะครับเขาก็ไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับจำเลยเนี่ยนะครับที่1เนี่ยยื่นอุทธรณ์นะครับศาลอุทธรณ์ท่านพิพากษายืนนะครับคดีนี้ครับจำเลยที่1นะครับไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาทั้งสองศาลนะครับจำเลยที่1นะครับยื่นฎีกาขึ้นมานะครับคดีนี้ศาลฎีกานะครับท่านวินิจฉัยข้อกฎหมายว่าแบบนี้นะครับ ปัญหาข้อแรกที่ว่าเหตุเกิดเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน พ.ศ. 2519 นะครับโจทก์เนี่ยมาฟ้องคดีเนี่ยเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2520 นะครับคดีโจทก์เนี่ยจึงขาดอายุความนั้นเห็นว่าปัญหาดังกล่าวเนี่ยจำเลยนะครับไม่ได้ให้การต่อสู้ไว้และปัญหาที่ว่ารถยนต์คันหมายเลขทะเบียนกไก่ททหารนเนนะครับ0308เนี่ยมิใช่เป็นกรรมสิทธิ์ของจำเลยที่1นั้นแม้นจำเลยที่1เนี่ยจะให้การต่อสู้ไว้แต่ศาลชั้นต้นนะครับมิได้กำหนดเป็นประเด็นและจำเลยที่1นะครับมิได้คัดค้านปัญหาทั้งสองข้อดังกล่าวนะครับจึงเป็นข้อที่มิได้ยกขึ้นว่ากล่าวกันมาแล้วนะครับในศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์นะครับต้องห้ามฎีกาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 249 นะครับคดีเนี่ยครับศาลฎีกาเนี่ยท่านไม่รับวินิจฉัยให้นะครับข้อเท็จจริงเนี่ยฟังได้ว่าเหตุที่รถชนกันเนี่ยเป็นเพราะความประมาทเนี่ยของจำเลยที่1นะครับปัญหาที่ว่าโจทก์ฟ้องว่าจำเลยที่2เนี่ยขับรถจำเลยที่1โดยประมาทเป็นเหตุให้รถยนต์เนี่ยนะครับชนกันและโจทก์เนี่ยได้รับความเสียหายแต่ทางพิจารณานะครับก็คือว่าเขาฟ้องจำเลยที่2เนี่ยในคดีนี้นะครับจำเลยที่2เนี่ยเป็นคนขับนะครับแต่ทางพิจารณาได้ความว่าจำเลยที่1เนี่ยนะครับเป็นผู้ขับถือได้ว่าโจทก์เนี่ยนำสืบไม่สมฟ้องนะครับจำเลยที่1เนี่ยไม่ต้องรับผิดใช้ค่าเสียหายนั้นเห็นว่าโจทก์เนี่ยฟ้องให้จำเลยที่1เนี่ยร่วมรับผิดชดใช้ค่าเสียหายนะครับในฐานะที่จำเลยที่1เนี่ยเป็นเจ้าของและผู้ครอบครองรถยนต์คันเกิดเหตุซึ่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 437 วรรคแรกนะครับเขาบัญญัติไว้อย่างนี้เลยนะครับว่าบุคคลใดเนี่ยครอบครองหรือควบคุมดูแลยานพาหนะอย่างใดๆอันเป็นด้วยกำลังเครื่องจักรกลนะครับบุคคลนั้นเนี่ยจะต้องรับผิดชอบนะครับเพื่อความเสียหายอันเกิดแก่ยานพาหนะนั้นเว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าความเสียหายนั้นน่ะเกิดแต่เหตุสุดวิสัยนะครับหรือเกิดเพราะความผิดของผู้ต้องเสียหายนั่นเองเมื่อข้อเท็จจริงนะครับปรากฏว่าจำเลยที่1นะครับเป็นเจ้าของรถคันดังกล่าวและนั่งไปในรถด้วยในขณะเกิดเหตุนะครับถือได้ว่าจำเลยที่1เนี่ยเป็นผู้ครอบครองรถนะครับแม้นข้อเท็จจริงเนี่ยจะปรากฏในชั้นพิจารณาว่าจำเลยที่1เนี่ยเป็นผู้ขับรถยนต์คันดังกล่าวนะครับด้วยเนี่ยก็ไม่ทำให้จำเลยที่1เนี่ยพ้นฐานะจากการเป็นผู้ครอบครองรถนะครับเพียงแต่จำเลยที่1เนี่ยเป็นผู้ขับรถด้วยอีกฐานะหนึ่งด้วยเท่านั้นนะครับกรณีเนี่ยมิใช่เรื่องที่โจทก์เนี่ยนำสืบไม่สมฟ้องนะครับส่วนเรื่องค่าเสียหายเนี่ยจำเลยอุทธรณ์แต่เพียงว่า ค่าเสียหายที่โจทก์เนี่ยนำสืบนะครับและศาลชั้นต้นเนี่ยวินิจฉัยมาสูงเกินไปนะครับโดยไม่ได้มีรายละเอียดเนี่ยให้แจ้งชัดว่าค่าเสียหายรายการใดเนี่ยสูงเกินไปเพราะเหตุใดเป็นการไม่ชอบด้วยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 225 นะครับศาลอุทธรณ์เนี่ยไม่รับวินิจฉัยให้เนี่ยชอบแล้วนะครับ พิพากษายืนนะครับโอ้โหคดีนี้ครับต่อสู้กันมา3ศาลเลยนะครับคดีเนี่ยครับเขาฟ้องนะครับฟ้องโจทก์นะครับในฐานะเป็นเจ้าของเป็นผู้ครอบครองนะครับทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยเขาฟ้องมาเนี่ยแล้วศาลนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยไม่ได้กำหนดเป็นประเด็นข้อพิพาทไว้นะครับคดีเนี่ยนะครับทนายความเนี่ยของฝ่ายจำเลยนะครับไม่ได้โต้แย้งว่าการที่ศาลเนี่ยไม่ได้กำหนดเป็นประเด็นข้อพิพาทไว้เนี่ยว่าไม่ถูกต้องอย่างไรเนี่ยพอไม่โต้แย้งเนี่ยก็ถือว่าคดีเนี่ยไม่ได้ว่ากล่าวกันมาแล้วในศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์นะครับศาลฎีกาเนี่ยท่านเนี่ยไม่รับวินิจฉัยให้ทีนี้ครับการควบคุมยานพาหนะเนี่ยอันเดินด้วยกำลังเครื่องจักรกลนะครับภาระการพิสูจน์นะครับถ้าโดยปกติเลยนะครับถ้าเป็นเรื่องรถชนรถเนี่ยอันนี้จะเอาขึ้นมาปรับใช้ไม่ได้แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของรถเนี่ยไปชนกับคนเดินเท้าเนี่ยนะครับภาระการพิสูจน์เนี่ยตกอยู่ที่ผู้ควบคุมยานพาหนะนั้นเลยนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเนี่ยเข้าไปดูนะครับในคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2850/ 2523 นะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนเนี่ยนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกในบางครั้งเนี่ยนะครับท่านเนี่ยได้รับบาดเจ็บหรือว่าทรัพย์สินของท่านเนี่ยเสียหายมากนะครับแล้วคู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยนะครับท่านเนี่ยไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะไปใช้สิทธิ์ทางศาลอย่างไรหรือว่าเราจะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรนะครับถ้าท่านเนี่ยติดปัญหานะครับก็ลองโทรมาสอบถามหรือติดต่อกับทีมงานทนายอ้อนะครับตามช่องทางต่างๆเนี่ยได้เลยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็จะให้คำแนะนำท่านนะครับสำหรับคนที่ขับรถไปชนเขานะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายผิดนะครับท่านต้องรีบเข้าไปเยียวยาเอาเงินเข้าไปช่วยเหลือเขาเลยนะครับอยากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะครับอยากให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตเนี่ยต่างๆเนี่ยไปได้ด้วยเร็ววันนะครับสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับท่านต้องขับรถเนี่ยด้วยความเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรนะครับแล้วก็มีน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมทางของเราวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อนะครับเอาเรื่องดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเนี่ยเห็นว่ารายการเนี่ยเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเนี่ยทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆนะครับมาให้กับทีมงานทนายอ้อเนี่ยทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมาณที่นี้นะครับเนี่ยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเราวันนี้ขออนุญาตจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ